เออแล้วทุกเพลงทุกครั้งที่ได้เพลงต้องนึกว่าโปรดิวเซอร์นึกถึงขนาดนั้นว่าโปรดิวเซอร์แต่งให้เรา
ก็ไม่กลัว มีเธอที่รักกัน
ให้เรา
เออนะ
ในใจ
ครับครับ
ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้โอ้โห เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ หากความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี
อ่าตั้งใจ
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน
จับจังหวะธรรมดาเนี่ย
มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ
เออ
รักเพียงเธอและตลอดไปโอ้โห
อันนี้อันนี้พี่ว่ามันได้อยู่แล้วล่ะเพราะมันต่ำ
อืม ใช่
แต่เพลงนี้มัน อ่า
เดี๋ยวตอนจบมันจะจะจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันจะรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้คือคือโซ่กลัวว่าสุขภาพโซ่วันเสาร์จะแย่ถูกไหมลูก
ตอนนี้ก็แย่ครับ
อืม
อ่าอาจจะดึงได้
เหนียวคอ
แล้วช่วงช่วงแรกโซ่คิดว่าโซ่จะอึดอัดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงได้นิดหน่อยนะแต่ไปอีกแถบอ่าอาจจะเป็นบล็อกมา แต่ถ้าดึงแบบ
นะ
คุณคุณนุ่มลองฟังอีก
แต่ให้แต่ถ้าดึงห้องห้อง
ตอนเฉพาะตอนแรกครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้ ครับ เออครับแต่ว่า backing track ก็ก็ต้อง
ตามตามนั้นเออต้องซ้อมแบบนั้นไปก่อน
เป็นอย่างนั้นครับครับแต่ไอ้เรื่องท่อนจบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
หรือว่ามันถ้ามันเฟดจบปุ๊บยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวมานัดกับวงอีกทีได้ครับขอบคุณครับ
ใช่ ซ้อมตาม backing track ก่อนเพราะของกล้องมันไม่มีปัญหาเราอย่ากังวลเยอะแต่อย่างเดียวคือ
เพราะว่าเพราะ
กล้องอ่ะ <laughs> กล้องต้องเปลี่ยนบล็อกหน้าตัวเองอย่าเครียด
ใช่เพราะว่า
ครับ
เออ
เพราะว่า backing track เนี่ยเราทำกันวันเดียวนะ
ใช่ ครูพวกครูทำให้แกเร็วมากเลยนะคือมาเช็คปุ๊บกลับไปพี่เขาต้องเร่งทำวงพอทำวงเสร็จตอนดึกพวกครูก็ต้องวิ่งไปอัดคอรัสให้พวกแกแล้วก็ส่งมาให้พวกแก
มันแล้วเพลงมันเยอะ เนี่ย ใช่
นึกออกป่ะทั้งนั้นคือทุกอย่างมันต้องตามตามที่เขาคัดมา
โอ้ยยี่ยี่สิบเพลงวัน ใช่เอาอย่างนั้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยว
ก่อน ไปเตรียมที่วง
เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้
ได้ครับได้
ใช่ประมาณนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไอ้ตรง mix ตรงที่ห่างไกลเดี๋ยวผมลองซ้อมหลายๆแบบไว้ก่อน
เออดีครับแล้ววันเสาร์เรา
นะครับ แล้วให้
ก็หรือไม่ก็คือให้ทุกคนดูให้ให้ครูก็ดูให้แล้วเดี๋ยวครูมาปรับกับวงว่า
ให้คุณดูอีกที ครับ
ลองตอนแรก
มันพอดีไหมแค่นั้น
ครับ
ลางมากมาย
นะ
เพราะแต่ผมไม่ได้
มันจะต่ำ
ก๊อปเขามาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ที่ครูฟังแล้วมัน
ไม่ไม่คือทุกอย่างพอผู้หญิงเปลี่ยนเป็นผู้ชายผู้ชายเปลี่ยนผู้หญิงมันมีความแตกต่างเรื่องเสียงอยู่แล้วข้อที่หนึ่งโอเคลูกต่างๆอาจจะคล้ายคลึงกันแต่วิธีการเล่าเรื่องไม่เหมือนแน่
อ่ะ
ครับ
ๆอันนี้เป็นข้อที่ดีอยู่แล้วกับการที่แบบร้องเปลี่ยนแต่มันก็จะมีข้อยากเรื่องการวางช่องเสียงเพราะผู้หญิงผู้ชายมันช่องเสียงไม่เท่ากันมันก็จะมีความยากแล้วก็ความงงในตรงนั้นก่อน
เราเราว่าพี่ว่า
ครับครับ
นึกออกไหมลูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับโหมดของเพลงที่เขาตั้งมาตั้งแต่ตอนแรก
สามสามทุ่มสี่ได้
อืม
เข้าใจปะ
ครับครับ
เออดีแล้ว
คุณหนุ่มว่าต่ำไปไหมครับ
ขอบคุณครับ
เอาขอโทษแป๊บเดียวมาโอเคเดี๋ยว
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพันที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
สบายใจอันไหน
เออเอาที่เราสบายใจอะครับ
เราสบายใจอ่ะครูให้ที่สบายใจที่โซ่คิดว่าโซ่จะมั่นใจที่สุด
ผมว่าอันนี้แต่ว่าคือกลัวแบบ ครูกองเขาบอกว่าให้ให้ลบครึ่งหรือหนึ่ง
อืมเพราะว่าคือเพลงนี้มันมีความบวกของความสว่างของความรู้สึก เข้าใจสิ่งนี้ไหม เขาต้องการ